East come east find me.
มันมีบีม
ถอยมาถอยมา come east come east follow me come east
เล่นไก่บี้เล่นไก่บี้เล่นไก่บี้
Come east high ground come east high ground find me.
ทุกโลเล่นไก่บี้
แอคคาออนปิงแอคคาออนปิงแอคคาออนปิง
Find me ลูกน็อตโอเคเวทเวทเวท come high ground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  เวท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  no มัน not เวทสิบ not เวทสิบ five four three two one not เวทสอง not เวทสอง Oh my god ซิโนไอคิวเดียมร้อยไอคิวเดียมร้อยสไปดาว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 เรียกมองเอาสไปดาวควายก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 าวเย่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 ควายกาว east นะ You can push on east no you can push on east no trust me you can push north you can push north you can push defend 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 หน่อย defend หน่อย Walk north west walk north west walk north west walk west walk west walk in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  come north come north come north look at me come north look at me come north come north come north ดู north ดู north come north come north west come west look at me look at me look at me one look at me come west look at me yo yo west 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 on me on west on me look west on me on me come south come south on me five four three two one just on me on me on me come back east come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  back east come back east high ground ฮิวหน่อยฮิวหน่อยฮิวหน่อย come east high ground come east high ground
บอมบอมบอมเป็นว่าบอมเป็นว่า
มึงตื่นกันได้ยังวะไอ้วันเบก็ come east high ground find me come east high ground
ข้างล่างเห็นปะ
come south สปินมาสปินมาถอยมา come south come south
ไอที่ส่งมาให้เพิ่งออกมาจาก
Come south Come south come south come south come south เซนโดแวร์ยู
เร็วไอ้คาข้างหลัง
Come south come south เฮ้ยหางยาววิ่งมาเร็วๆดิสปินมาอยู่เลน behind me come south west ว่าสปินเซาสปินเซา
ไม่ทันขึ้นมามาเลย
โอ้โหลินโดอยู่ไกลจัด
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ลินโดแตกเหรอ
Come south ไม่ไม่ไม่มันแค่ถอยมาเฉย come south come south อายุ slow behind come south
มันมาไกลจังวะ
Yeah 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 I know I know come south and find me
อาราบิกวิ่งมาเลยอาราบิกวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปอาราบิก
Come south find me come south find me My sir can you wake up มึงตื่นได้ไหมวะแล้วมึงดูกูหน่อย
เมื่อกี้นี้มันเดินโดนหนักอยู่นะ
ลินโดมันมาตรงนี้ได้ไงวะ
นั่นดิ
Come south follow me ไอ้เต้ถอยแล้วแล้วกูถอยไม่ได้นะ come south
เนี่ยถ้ามันพุทธนี่คือเราตายเลย
โอ้โห
Come south
ไอ้คาออนปิงไอ้คาออนปิง
ไอ้เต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 ้ไอ้เต้มึงรอเล่นริมกำแพงอ่ะกูไปสู้ไม่ได้
ใครอ่ะอาราบิกโดนอะไร
ปล่อยบ้านหรือว่าไม่เล่นปล่อยเลยอะไรไม่ปล่อยเลยน่าจะหลุดอะไรทุกอย่างเอาคำเสาเอาคำเสาคำเสาคำเย่เย่คำเสาเอาคำเสาคำเสาเอาคำเสา
ตัวมันเมาส์เยอะนะ
เอาคำเสาเอาคำเสา
แค่จุดน็อตนะ
คำเสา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 โหยซิโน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  listen listen you listen Salindo you pass the bridge I flank them behind okay เอาคำเสา
ตัวจีมันแท็กเรานะ
Yeah yeah okay okay okay
เหี้ย
What is small this small I flank them so I flank them okay ready I flank them คำเสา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 
ไม่
You can flank them ซิโนคำเสาไม่เกิดยาก Yeah, I'm ready. Come on west, stay there. Come on west, I flank them from north east. Zero, I flank them from east.
อ๋อตรงตรงริมริมแม่น้ำได้ไหม
Come north east, เออ walk north east, walk north east, look north, look north east, look north east, look north, walk, walk,
พี่หลังคิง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 
เล่นได้ได้ได้ตรงตรง
Three, two, one. On me, on me, on me, on me. สไปดาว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  Yeah, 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 yeah. It's fine, it's fine, it's fine. คำเสาคำเสา
ไหลมาไหลมาเร็ว
สไปเสา It's fine, ซิโน
บิมบิมเอาดี
เฮียเฮียโอสไปดาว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 โฮโฮโฮเฮียโฮเฮีย
ตีเตเล่นอยู่ตอนนี้เรา
โฮเฮียโฮเฮียโฮเฮีย Yeah, yeah, yeah. I know. โฮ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  Look at me, okay? You look at me. Look west wall, west wall on me. Look west wall on me. Look west wall on me. West wall, wait, wait, wait.
กูดึงให้
West wall on me, on me. West wall on me. Five,
กินอยู่ในเรานะ
two, one on me, on me, on me, on me.
สวย
สไปดาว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  I kill them a lot. I kill them a lot. สไปดาวสไปเสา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 โอ้ชักโอ้ชักกินข้าวกินข้าวสไปเสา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 ไอไฟไอไฟไอไฟคำเสาคำเสาคิดเป็นไซคำเสาสับไปเสาหน่อยสับไปเสาอย่ากลัวโหสับไปเสาสับไปเสาโหคิดเป็นไซโหโหโห
นอนดีเยอะนอนดีเยอะนอนดีเยอะ
โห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 มาลุกนอนอีสมาลุกนอนอีสวันนอน
มันกำลังถอยมันกำลังถอย
คำนอนคำนอนแทงจับหน่อยมาลุกออนมีออนมีออนมีไฟโฟทรีทูวันออนมีออนมีมี
โอ้โทษทีวะคนละทาง
พี่ยอมไม่ถึง
เย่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 คำเสาคำเสา ดี พี เอส คำเสาคำเสา ดี พี เอส อย่างงูได้ไหมวะ ดี พี เอส ลุกแอทมีมาสับไปดาวสับไปดาวสับไปดาวเย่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 คำเสาเวทโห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 เสาโหเสาสับไปเสาสับไปเสาโหเฮียโหเฮียคิดเป็นไซรอรอโหโหไอ้วันโห
จีนี่อยู่หน้าเราเลย
โหเสาสับไปเสาสับไปเสา look at me
เวท
My circ look at Escario look at Escario on me One look on me okay one wait on me look not come not come not on me on me in five four three two one on me on me on me
ยิงกูเลยป้าย
คำเสาคำเสาโอเคโอเคคำเสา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 สับไปดาวสับไปดาวสับไปดาวคำเสา ดี พี เอส ทำอะไรอยู่วะ ดี พี เอส
จูแล้วจูแล้วจูแล้ว
คิดเป็นไซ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 คำเสาคำเสาแย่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 เร็ววันวันแรงเวสวันแรงเวสวันแรงเวสแรงเวส look at me แรงเวส
มาอีกแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเยอะเยอะ
แรงเวสวันแรงเวส look at me not แรงเวส look at me look not deep
จับแล้วจับแล้ว
Walk not deep not deep in five four three two one not deep on me on me on me
โอ้โดนเยีย
สไปดาวสไปดาวคำเสาคำเสาคำเสาไอคิวเดียมลอดคำเสาคำเสาคำเสา
คิวรีซ้ายหน่อย
โอเฮียโอเฮียโอเฮีย
มีตัวจะตายเดี๋ยวเลย
คำเสาคำเสาโฮเฮียโฮเฮียโฮเฮียคิดไกด์ไซโฮเดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้ซิโนเดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้ซิโนเดี๋ยวไว้วอล์กน็อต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 แทงจับแทงจับหน่อยแทงแคชวอล์กน็อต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 แทงแคชแทงแคชแทงแคชวอล์กน็อตวอล์กน็อตแทงแคชแทงแคชแทงแคชลูกน็อตดิฟวันน็อตดิฟวอล์กิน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 น็อตดิฟน็อตดิฟโยน็อตดิฟน็อตน็อตดิฟไฟโอ้ทรีทูวันเอามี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  Pushing north west, pushing north west, pushing north west. ดี พี เอส keep your E for me ดี พี เอส มึงเก็บ E ไว้ได้เกี่ยวกับกูได้ไหม ดี พี เอส คำเวสวันเวสวันเวสคำเวสคำเวส
กินสวนกินสวน
วอล์กนเวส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 
กินสวน
walk in walk in on west walk in walk in walk in left west left west left west walk in right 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 west on left west yeah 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 left west left west look five second look on me one five second zero I can pick here yo west deep in five four three two one west on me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 
มันเกฟอร์ด
defend defend หน่อย defend หน่อย defend หน่อย คำนเวสปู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 นเวส
น็อตเยอะ
คำซ้าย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  ดี พี เอส